หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะ มัน smooth มากอ่ะ มันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เองโทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
พี่ไผ่ก็ ยังไม่มีอะไรพัฒนาค่ะยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าเป็นพี่น้องที่สนิทตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ
เขามาจีบหรือว่าไงครับ
ข่าวอะไรนะคะ
พี่ไผ่เขามาจีบหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะก็ยังคุยกันเหมือนกับตอนแรกที่รู้จักกันก็คือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะรู้จักกันตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงแล้วค่ะ
กลัวคนจะมองว่าเราปากแข็งไหมคะเพราะว่าหลายคนมักจะเห็นเรากับพี่ไผ่เดินควงกันแบบตามห้างสวีทหวานมากสองต่อสอง
มันไม่ได้ปากแข็งอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ก่อนที่จะเป็นข่าวเลยก็แล้วแต่ก็เป็นอย่างนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยความที่ ก็พี่ไผ่ก็รู้จักกับทางคุณลุงตาอะไรเงี้ยก็เอารถไปแต่งบ้านแล้วก็คือเราสนิทกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วนอกเหนือจากพี่ไผ่ก็ยังมีพี่ๆคนอื่นเพียงแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบไม่มีชื่อเสียงอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อืม
อ๋อพอดีว่าพี่สาวตาลประกวดดัชชี่ค่ะค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆในดัชชี่เยอะค่ะก็รู้จักมานานแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้ออกมาในลักษณะจีบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่มีอะไร
ก็พูดคุยกัน
ค่ะก็พูดคุยกันเรื่อยๆค่ะ
โดนจับตามองนี้แบบกดดันหรือบ้างไหมคะน้ำตาล
ก็ เกรงใจผู้ใหญ่มากกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ละครก็มัจจุราชสีน้ำผึ้งก็ on air แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้คน ดูกระแสละครรวมถึงเดี๋ยวละครเรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดกล้องอีก2เรื่องอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาใครอย่างจริงจัง
พี่ไผ่ได้มีพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นไหมคะมัน มีเยอะมาก
มีแซวๆกันมากกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ไผ่ก็แทบจะไม่มีข่าวกับสาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็แบบหลายๆคนก็แซวเอ้ยเดี๋ยวนี้มีข่าวกับผู้หญิงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ไผ่ก็เออดีละดีละทุกคนจะได้รู้ว่าพี่แมนสักทีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่เพราะทุกคนก็จะแซวๆเขาตลอดอย่างเงี้ย
แต่พอเราเข้าวงการมาก็เหมือนจะมีข่าวเรื่องความรัก
ใช่ค่ะก็เข้าใจค่ะว่าทุกคนก็ต้องจับตามองในเรื่องของทุกอย่างอยู่แล้วค่ะก็เข้าใจเพราะว่าเราก็มายืนอยู่ตรงนี้เวลาเราเสพข่าวเราติดตามข่าวเราก็ติดตามข่าวแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนอกจากพี่ไผ่แล้วยังมีว่าล่าสุดพี่เวียมาตามขายขนมจีบเราจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะไม่มีค่ะไม่มี
รู้จักไหมเคยเจอไหม
รู้จักไหมพี่เวีย
รู้จักว่าพี่เวียเป็นพระเอกช่อง7แล้วก็แสดงละครเก่งค่ะก็ติดตามผลงานพี่เวียเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีการรู้จักเป็นการส่วนตัวยังงงๆอยู่ค่ะ
ยังไม่เคยเจอหรืออะไรเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่เคยเจอค่ะก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็โดนถามเลยตาลก็งงๆเหมือนกันค่ะ
มีข่าวแบบนี้
งงว่าเป็นข่าวได้ไงเหรอ
ใช่ค่ะพี่เวียก็งงตาลก็ว่า <laughs> แต่ว่าพี่เวียก็งง
ทางบ้านว่าไงบ้างคะมีแต่ข่าวเรื่องความรักค่ะว่าไหม
ก็ ทางบ้านไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่า รู้ที่มาที่ไปอยู่แล้วอย่างตั้งแต่แรกเลยที่เข้าวงการมาก็มีข่าวกับพี่ฟิล์ม
อืม อืม
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้เพราะว่าท่านก็ไปที่เชียงรายด้วยก็รู้ว่าเราไปทำงานกันส่วนในเรื่องของพี่ไผ่เนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วแล้วพี่ไผ่เองก็เอารถไปแต่งที่บ้านคุณลุงคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ร้านคุณลุงแล้วก็เลยรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนมีที่มาที่ไปหมดค่ะไม่ใช่อยู่ๆกำลังจะมีข่าวเนี่ยค่ะพี่เวียกำลังงงๆ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ห้ามไม่ให้มีความรักไหมคะ
อืม
ห้ามไม่มีความรักไหมไม่ค่ะพ่อแม่ตาลค่อนข้างที่จะ เปิดในทุกๆเรื่องแล้วก็ให้เราคิดเองเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านก็จะดูแลเราห่างๆเพราะว่ามีอะไรก็ตาลก็จะปรึกษาท่านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีห้าม
อืม
หนักใจไหมฮะเข้ามาวงการก็เจอข่าวกับหนุ่มๆแล้ว
อืม
หนักใจไหมก็ขอบคุณพี่ๆมากกว่าค่ะที่ติดตามอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
อืม อืม
โสด
ใครใช่ไหมโสดค่ะ
อืมมีข่าวว่าเวียกับไผ่มาจีบกันอย่างนี้กลัวสองหนุ่มเขาจะมีปัญหากันไหมครับ
สองหนุ่ม พี่เวียกับพี่ไผ่ค่ะ
อ่าอ่า
แต่ว่าคงไม่มีปัญหาหรอกค่ะเขาเองก็ยังงงๆกันอยู่เหมือนกันว่าไปจีบมันตอนไหนหรือเปล่า
กลัวเป็นการปิดโอกาสตัวเองไหมแบบมีข่าวกับหนุ่มๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ไม่ปิดค่ะแต่ว่าตอนนี้ตังก็ปิดตัวเองชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีละครเปิดกล้องอีก2เรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมาที่เรียนใหม่ตอนนี้ก็กำลังแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม
เราอยากโฟกัสกับเรื่องงานกับเรื่องเรียนมากกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นถือว่าตาลโชคดีมากแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่มากที่ให้โอกาสตาลมีละครต่อเนื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองเรื่องมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม
มีเรื่องดาวเคียงเดือนค่ะแล้วก็เรือนริษยาค่ะ
อืมดาวเคียงเดือนเห็นว่ามี fitting กับพี่เคนแล้วใช่ไหมพี่เคนภูมิ
ใช่ค่ะกับเคนภูมิภูมิก็เป็นเพื่อนกันค่ะ สบายเลยเรื่องนี้เรื่องที่แล้วเจอกับพี่เคนเรื่องนี้เจอกับเพื่อนเคนเพราะว่ากับเคนนี่ก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม อืมไม่มีแบบจิ้นกันนอกจอแน่นอนใช่ไหมครับ
มี
ไม่มีนะคะเรารู้ไส้รู้พุงคุณ <laughs>
เรียกว่าแฟนๆละครลุ้นนี้ลุ้นไม่ขึ้นแน่นอน
ไม่มีค่ะสนิทกันค่ะกับเคนก็เมื่อก่อนรู้จักกันมาเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่อาจจะไม่ได้มาเจอไม่ได้ไปเที่ยวอะไรด้วยกันอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อ่า
ได้เล่นเรือนริษยาด้วย
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับรุ่นใหญ่อย่างนั้นพีเรียดด้วย
ค่ะก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ค่ะที่ให้โอกาสตาลได้มาเล่นเรื่องนี้ก็มีโอกาสได้เจอกับพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านที่เก่งมากเลยทั้งพี่เข็มพี่เบนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ดอมแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้คู่กับพี่ปอทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณผู้ใหญ่มากที่ให้โอกาสตาลก็พร้อมที่จะทำโอกาสนี้ให้อย่างเต็มที่
อืมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว